เออวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอย่าหยุดวิ่งไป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 
ไปทุกคนวิ่งทุกคน
วิ่งไปโอ้ยม่วงมารัวๆเลยวิ่งไปวิ่งไปอย่าหยุดอย่าหยุดไม่เคยผ่านหน้าเฮ้ยม่วงม่วงรัวเกินไปแล้ววิ่งอีกวิ่งอีก ที่กินผลไดโนเสาร์อะรู้ปะ ผล
ใช่
ผลทีเล็กเล็กจริงไงเนี่ย
เอออันนี้แบบทีเล็กเลยเล็กนิดเดียว
ทีเล็กเลยเล็กเล็กเดี๋ยวทุกคนครับวันนี้ผมจะมาผานมณีนะครับผมจะเอา Robux มาซื้อมณีแล้วสุ่มผลไม้ปีศาจผมสามารถซื้อในร้านค้าแห่งความมืดได้ครับแต่มันไม่ท้าทายครับของจริงต้องสุ่มเอาวันนี้เราสามารถสุ่มได้โดยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบครั้ง
ดวงมันมาว่ะ legendary ผ่านหน้าผมแล้ว
พี่ไม่เคยผ่านไม่เคยมีสีแดงผ่านหน้ารอบที่แล้วเราถ่ายกันแล้วนะถ่ายกับที่โบแล้วแต่ว่าเสียงในเกมหายหมดเลยครับผมก็เลยรอบที่แล้วสุ่มไปร้อยทีก็เอาใหม่เลยแล้วกันเพราะว่ารอบที่แล้วก็เกลือรอบนี้เปิดที่ห้าสิบเมตร ครั้งที่สองครั้งที่สาม
ต้องคิดดู
หลอก ผมสุ่มให้
ช่วยเก็บไปด้วยครับเกะกะครับเอาไปทิ้งที่อื่นครับลงน้ำไปก็ได้สุ่มจนหมอยร่วงแล้วไม่มีสีแดงผ่านเลยครับน้องๆเขียวปัดเรื่องกูอะ
แต่เสื้อ
แม่งเอ้ยเดี๋ยวต้องวนเป็นเคสและสามรอบ
เฮ้ย
เฮ้ยนิ่ง
มาครับ ผมวิ่งกระดองเกตให้พี่อยู่เดี๋ยวผมวิ่งให้พี่อยู่เนี่ย
แล้วคน
เออวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอย่าหยุดวิ่งไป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 
ไปทุกคนวิ่งทุกคน
วิ่งไปโอ้ยม่วงมารัวๆเลยวิ่งไปวิ่งไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าวิ่งสวนกันดีวิ่งเลนเดียวกันสามัคคีหน่อยเออวิ่งไปเฮ้ย เอ็น พี ซี เริ่มตาลายแล้วมันเริ่มให้ผิดผลผิดกูแล้วมันเริ่มให้ของม่วงกูแล้วเนี่ยตามเริ่มลายมันให้ผลผิดกูเนี่ยวิ่งมาตั้งนานเนี่ยสีแดงยังไม่เคยผ่านหน้าเฮ้ยม่วงม่วงรัวเกินไปแล้ววิ่งอีกวิ่งอีกเฮ้ยม่วงออกรัวๆเลยเนี่ยพอวิ่งกันเยอะๆเนี่ย มีมีพันมณีก็ไม่พอดูจากทรง เออเนี่ยม่วงมาอีกแล้วโอ้โห
เชียร์อยู่
โอ้ยตอนนี้เราผ่านไปยี่สิบเกือบสามสิบเมตรแล้วนะครับทุกคนเค็มปี
อ่ะเดี๋ยวกูวิ่งด้วยกูวิ่งเลยเนี่ยดินวุดดิน
อือหือ
แล้ววิ่งวิ่งวิ่งอย่าหยุดอย่าเรื่องครับปึ๊บได้ผลแน่นอนม่วง
อือหือ เรียบร้อย
อ๋อ
ไม่มีอะไรเลยครับ
เสื้อเรื่องพยาน
เชื่อพี่
โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะสุ่มกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้เหลือสิบห้ามานีนะครับจากตอนแรกที่มีอยู่ห้าสิบกว่าโอเคได้ผลม่วงมารอบนี้เป็นผลเหมือนจะเป็นผลอะไรไม่มั่นใจนะครับทุกคนน่าจะเป็นแมกมานะครับจัดเก็บไปก่อนนะจ๊ะถ้าเป็นผลม่วงเนี่ยผลที่ผมอยากได้เนี่ยจะเป็นผลหนวดขาวนะผลสั่นสะเทือนแต่ถ้าเป็นผลสีแดงเนี่ยที่อยากได้ที่สุดในบรรดาสีแดงก็จะเป็นผลมังกรกับผลฟีนิกซ์ก็ได้อันไหนก็ได้ผลแดงมันดีหมดแหละบิ๊กมัมก็ได้เออบิ๊กมัมก็อยากลองใช้อยู่เสกเมฆเสกอะไรก็เดี๋ยวมาดูกันว่าครับว่าหนึ่งร้อยห้าสิบมณีในวันนี้เนี่ยจะได้อะไรหรือเปล่าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคนถ้าอยากให้มาสุ่มอีกเนี่ย สีแดงไม่เคยผ่านหน้าผมเลยนะเว้ยทุกคนจริงๆนี่คือไม่ได้พูดให้เวอร์นะเว้ยคือคนที่สุ่มได้ผ่านตรงนี้แม่งต้องดวงดีจัดอะคือยังแค่ผ่านหน้ามันยังไม่ผ่านเลย เหลือมณีเม็ดสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับชุดแรกห้าสิบเม็ดที่เราซื้อมา โอเคได้ม่วงมาอีกหนึ่งอันนะไม่รู้เป็นผลอะไรห้าสิบเม็ดไม่ได้อะไรเลยโคตรเกลือโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราสุ่มต่อกันเลยแล้วกันเดี๋ยวเราซื้อมาอีกห้าสิบแกรมอีกอีกสองชุดอะเออ Robux เราพอมีอยู่คือเอาจริงการที่เรามาทำอย่างเงี้ยถ้าในหลักการคนเล่นเนี่ยมันจะไม่คุ้มเลยนะครับเพราะมันใช้ Robux ค่อนข้างเยอะไปฟาร์มเอาเก็บตังค์เอาแล้วไปซื้อเอาจากร้านค้ามืดจะดีกว่าแต่ว่าเราอยากได้ผลไม้ปีศาจมาใน feel ของการสุ่มเราเลยก็ต้องมาสุ่มจากกาชานี่แหละฮะตัวเกลือเลยเค็มปี๋ผมบอกเลยอือจะจะเอื้อเทาอีกแล้วอุตส่าห์เอา skin ผีมาหลอก เอ็น พี ซี เลยนะ
พี่เช็ค
ผ่านแล้วโอ้โหทุกคนครับหมดไปสิบเอ็ดเม็ดแล้วอย่างรวดเร็วคือเขียวเทาเขียวเทาเขียวเทาเอ้ยเหมือนเอา Robux มาทิ้งเอาไปทำอย่างอื่นยังดีกว่าแบะ สีเทาอีกแล้วทุกคนรอบนี้เกลือหนักกว่ารอบก่อนอีก <laughs> โอ้เทารัวๆเลยอะอะไรอะ bug ปะเนี่ยเกม bug ปะเนี่ยแม่งว่าแล้วทำไมคนทำ map ทำด่านรวย Robux จังดูดิทุกคนอย่างเกลือใครจะเติม Robux มาสุ่มดูไว้ดีๆนะครับเก็บตังค์ไปซื้อในร้านค้ามืดดีกว่าครับตรงนี้มันมันคือที่แห่งความเกลือ อ่าสีม่วงมาละเดี๋ยวค่อยไปดูนะว่ามันคืออะไรนี่ครับมันไม่ค่อยว้าวหรอกสีม่วงอะสีแดงมันคือสิ่งที่เราคาดหวังแค่ผ่านหน้าเรายังไม่ผ่านเลยอะ ดู Yataliban กับร้อยมณีที่หายไปร้อยห้าสิบสิ ไม่กล้า ผลอะไรอ่ะ
พี่อันนี้พี่อันนี้ตอนดีแก๊ส
แก๊สเหรอ
อะไรอันนี้พี่แก๊สดี
เย้แก๊ส น้องบอกว่าผลแก๊สมันดีครับอันนี้น้องเป็นน้องที่เข้ามาใน Discord เรานะที่เราไปเล่น Roblox ด้วยกันก็น้องก็เล่นช่ำชองนั่นแหละก็ผมอาศัยถามเอาจากแก๊งไอโบแก๊งน้องๆนี่แหละออกลูกๆเกินแบะไม่เลือก เริ่มโอ พี แอะ โอเคครับทุกคนก็ห้าสิบเมตรมานีรอบที่สองก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลืออีกรอบสุดท้ายผมขอเปลี่ยนตัวละครอีกรอบไปเป็นตัวละครที่แบบ original ที่สุดให้มันดูเอ๋อที่สุดไม่ต้องแต่งอะไรมาละพอเราแต่งเต็มแล้วรู้สึกว่ามันจะไม่ออกให้เราเลยนะครับงั้นเราก็มาตัวอย่างนี้เลยไม่มีอะไรเลยมา รอบสุดท้ายห้าร้อยแกรมไป
ไปได้มีก็
เอาจริง ไม่ได้สักที โคตรเกลือ แอะสีเทาอีกแล้ว ที่บอกบอกว่าสีแดงมันมีจริงๆนะในกาชาแล้วมันก็ผ่านหน้าจริงๆคือสุ่มมาแบบเกือบสองร้อย สามร้อยเม็ดอะยังไม่ผ่านเลยหรือว่าผมมองไม่ทันวะหรือว่ามันผ่านแล้วแต่ว่าผมเบลอวะแต่ผมรู้สึกว่าผมยังไม่เห็นเลยนะสีม่วงมันต้องแจ๊ดมากดิ มันจะออกให้ผมเออ เออเออเออวันนี้ เออ เออ โอเคครับดูกันครับว่าเมื่อกี้เราได้ผลอะไรมาสั่นสะเทือนหรือเปล่าโอ้โหอีกแล้วโอ้ผลนี้มันออกง่ายสุดแล้วในบรรดาสีม่วงเนี่ยผมรู้สึกเนี่ยผลแห่งเงาเนี่ยแห่งความมืดเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยสมต่อไปครับ แอะแอะ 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 แอะแอะเหลือสิบมณีสุดท้ายท้ายสุดครับอะไรจะเกิดก็ช่างแม่งละทุกคน มีแต่ผลสีม่วงออกสีแดงไม่เคยผ่านหน้าไม่เคยจะออกเกมแม่งอย่างเกลือ คือน้องๆที่เล่นใครที่เล่นเอ้ยไม่ใช่ดีน้องๆคนไหนที่มีผลแดงเยอะๆก็มาแบ่งปันผมได้นะครับ <laughs> แบ่งปันผมได้นะเอามาโยนทิ้งให้ผมได้นะหลายๆผลได้ยิ่งดี <laughs> สุ่มเองได้อย่างเกลือเลยเจ็ดเม็ดครับอือหือ อือหือ เอ้ยสีม่วงออกครับสีม่วงออกครับ เฮ้ย เหลือสามเม็ดสุดท้ายเดี๋ยวเราจะขึ้นไปห้องเอ้ยไม่ขึ้นเลยสุ่มให้หมดไปเลยแล้วกัน สุ่มให้มันเหมือนให้มันจบที่รุ่นเราแล้วกัน นะ สุ่มให้มันหมดหมดไป เออเอาให้มันหมดเอาให้มันเกลือเกลือไปแม่งเอ้ยท้อแท้ในชีวิต เอ้ยสีม่วงออกแล้วสีม่วงออกแล้วพอสีแดงไม่เคยผ่านหน้าเลยแม่งวิ่งวนผมแล้วตอนนี้ เฮ้ย อืมโอเคครับคลิปนี้เป็นอันว่าเกลือหนึ่งร้อยหันร่องหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดมณีไม่ได้บ้าอะไรเลยนะครับได้แต่ผลไม้สีม่วงแบบธรรมดาธรรมดาสีแดงไม่เคยผ่านหน้าไม่ต้องคาดหวัง ไม่ต้องคาดหวังว่าผมจะได้สีแดงนะครับแค่ผ่านหน้ายังไม่ผ่านเลยแต่เดี๋ยวผมจะเกรียนพวกนี้นะเดี๋ยวให้น้องไปปล่อยข่าวลอยดิแบบว่าเฮ้ยพี่ย่าแม่งสุ่มได้ฟีนิกซ์สามสามอันเลยแต่ว่าไม่ได้ผลมังกรเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยขึ้นตามไป
เยอะเกิน สองอันสองอัน
เออสองอันพอโอเคไปปล่อยข่าวลอยไว้ก่อนอะไรเงี้ยแม่งโอเคทุกคนครับตอนนี้ผมให้น้องมันปล่อยปล่อยข่าวลอยด้านบนเลยครับ และนี่คือผลที่ผมได้ทั้งหมดครับทุกคน
หลอกเด็กอะยะ
ดอกเหล็กเลยพี่
เนี่ยเหรอเอชนาบอก
ได้ผลม่วงเต็มไปหมดแล้วตอนนี้หลอกเด็กอะไรผมไม่เคยหลอกใคร
เหรอ
พี่มาเอาผลไม้ปีศาจบ้าเต็มเลยอะสีม่วงอะโคตรเจ๋งโคตร
คนอยากได้ผลแดงอะ
ผลแดงผมไม่มีเหมือนกันพี่ผมยังใช้ผลม่วงโง่ๆเลยผมเพิ่งสุ่มไปห้าสิบ
ติดไอ้เหี้ย
สุ่มไปห้าสิบเม็ดไม่ออกเลยพี่
สุ่มนี่คือยังไงวะ
ห้า
สุ่มเลยนะ
ร้อยห้าสิบครั้งอะสุ่มเหมือนที่พวกไอโบสุ่มอะ เกลือแดกอะ
เกมเกมหลอกแดกไอ้เหี้ย
<laughs> โคตรเกลือไอ้โบแม่งสุ่มสามสี่ทีแม่งออกอะลูกสีแดงอะเห็นแล้วท้อเลยโอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นว่าเราได้ผลสีม่วงมาเป็นผลแก๊สผลโอเปโอเปผลวีนอมแล้วก็จะมีผลแสงผลลาวาแมกมาผลความมืดและก็กาวิตี้และอื่นๆนะครับสรุปผลแดงผลสีแดงผล legendary ไม่ตกมาให้เราเลยแม้แต่ผลเดียวนะครับแค่ผ่านตายังไม่ผ่านเลยก็ถ้าใครชอบคลิปสุ่มผลไม้ปีศาจก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับถ้าคลิปนี้ถึงกี่ไลค์ดีอะพี่เอาแบบ
ห้าห้าหมื่นไป
ห้าหมื่นไลค์ ห้าหมื่นไลค์อ่ะเอ้ยตั้งไว้เวอร์ถ้าคลิปนี้ถึงห้าหมื่นไลค์อ่ะรอบหน้าผมจะมาสุ่มให้ดูพันพันมณีไม่พูดเวอร์ไปห้าหมื่นมันไม่ถึงอยู่แล้วไงก็พูดเวอร์ไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยละกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเกี่ยวกับอื่นๆใน Roblox เดี๋ยวจะไปตีบงตีบอสเวล่าอะไรก็รอติดตามชมเลยละกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไม่มีใครเชื่อเลยเหรอวะ
เออเชื่อก็บ้าแล้ว
ไม่มี
งั้นก็มึงก็ไม่ต้องเอานะใครจะเอามาเอา
<laughs> วิ่งไปเลยแล้วเจ้าจะโดนหักหลัง
ยากตัวหน่อย
ไม่พี่รหัสผมอยู่ที่พี่นะ
กินทีมีอ้วก
อ่ะรับไป
ฟินิกซ์ไหมล่ะ
<laughs> มีดิกเวลา